สวัสดีครับ ผมนาย Chairawit Thongrabkaew ครับ กลุ่มคพหนึ่งศูนย์สามเลขที่สามสิบเอ็ดครับ
สวัสดีครับ ผมนายธเนศพงษ์แซ่ตั้ง กลุ่มหนึ่งศูนย์สามเลขที่สิบสี่ครับ
สวัสดีครับผมนายพิพัฒน์แสงประภัยกลุ่มคพหนึ่งศูนย์สามเลขที่สิบ
ครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอเรื่อง เอ จี พี เอส นะครับ หลักการทำงานของ เอ จี พี เอส นะครับ หนึ่งครับ สนับสนุนข้อมูลวงจร วงโคจร และเวลาปัจจุบันผ่านระบบ จี พี อาร์ เอส ครับ สองครับ รับข้อมูลตำแหน่งคร่าวๆจาก จี พี อาร์ เอส จากเหตุผลดังกล่าวทำให้ เอ จี พี เอส สามารถทำงานได้เร็วกว่า จี พี เอส ทั่วไป ห้าถึงสิบ เท่านะครับ คือสามารถหาตำแหน่งได้ในเวลาไม่เกิน สาม วินาที แต่ เอ จี พี เอส ก็มีข้อจำกัดดังนี้นะครับ หนึ่ง ใช้บริการของ เอ จี พี เอส ไม่ใช่ของฟรีนะครับ หากต้องการจะใช้ความเร็วของ เอ จี พี เอส ผู้ใช้อุปกรณ์จะต้อง อ่า ส่วนใหญ่จะเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ โทรศัพท์มือถือก็จะต้องเปิดบริการ จี พี อาร์ เอส หรือ เอด นะครับ สองครับ มีพื้นที่ให้บริการจำกัดนะครับ การให้บริการ เอ จี พี เอส จะมีเขตที่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือเท่านั้นครับ ดังนั้นหากคิดว่าจะซื้อโทรศัพท์มือถือที่มี เอ จี พี เอส จะมาเดินป่าก็หมดสิทธิ์เลยนะครับ
ครับ เอ จี พี เอส นะครับ ก็จะรับสัญญาณจากดาวเทียมโดยตรงนะครับ สามารถนำทางได้ฟรีครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ส่วน เอ จี พี เอส ดาวเทียมจะส่งสัญญาณมายัง Assistant Server ครับ ก่อนส่งมายังโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ จี พี เอส Receiver ครับ ดังนั้นจึงเสียค่าบริการเชื่อมต่อเครือข่าย อี ดี จี อี สแลช จี พี อาร์ เอส ครับ
ต่อไปนะครับ เอ จี พี เอส เป็นการค้นหาตำแหน่งรูปแบบเดียวกับ จี พี เอส แต่จะมีข้อแตกต่างตรงอุปกรณ์ที่ใช้รับสัญญาณโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนที่มี เอ จี พี เอส จะสามารถรับสัญญาณดาวเทียมได้แม้อยู่ภายในอาคาร เนื่องจากการคำนวณหรือค้นหาสัญญาณจะอาศัยเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเป็นตัวช่วย ดังนั้นการใช้งานจึงต้องเสียค่าเชื่อมต่อบริการเครือข่าย แต่จะได้ความแม่นยำในการระบุตำแหน่งได้ดีกว่า จี พี เอส ข้อดีของระบบ เอ จี พี เอส คือความแม่นยำในการระบุตำแหน่งที่มีความผิดพลาดน้อยกว่ารับสัญญาณจาก จี พี เอส โดยตรง อุปกรณ์ที่ใช้รับสัญญาณหรือโทรศัพท์มือถือไม่ต้องทำงานหนัก เพราะส่งสัญญาณไปให้ Assistant Server ช่วยคำนวณ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องใช้หน่วยประมวลผลขนาดใหญ่หรือมีความเร็วสูงครับ
ครับ พวกผมกลุ่มศูนย์สามขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ